สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ EP ที่56 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะ สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋าพบเจอกันที่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ เรามาดูหมายเลขที่ 1 ค่ะพี่จ๋า1เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่ 1 ค่ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลขที่ 1 แบ่งปัน300 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะคะพี่ปู่รอดค่ะ วัดบางน้ำวนนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อเก่าๆเนื้อทองผสมหลวงปู่รอด300 บาทหมายเลขที่ 2 ค่ะ หมายเลขที่ 3 ค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่พระปิดตาเนื้อผงเก่าๆค่ะ หมายเลข 3 นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ หมายเลขที่ 4 เป็นปิดตาเนื้อผงเช่นกันนะคะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋า สามารถแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ หมายเลข 4 เป็นปิดตาเนื้อผงเก่าๆค่ะ แบ่งปัน300 บาทนะคะพี่ หมายเลขที่ 5 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไหล่ค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อไหล่นะคะพี่ หล่อพ่อไหล่หมายเลขที่ 5 นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ หมายเลขที่6นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อแก้ว2459ค่ะ หลวงพ่อแก้วหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าพ่อแก้ววัดพวงมาลัย2459ค่ะ เป็นเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูเชื่อมเก่าๆค่ะพี่300 บาทหมายเลขที่6ค่ะ หมายเลขที่7นะคะพี่จ๋าเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำพร้อมกล่องนะคะพี่จ๋าด้านหลังค่ะเป็นยันนะคะพี่ด้านหลังมียันนะคะพี่จ๋าพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะหมายเลข7ค่ะ ด้านหลังเป็นยันมีรอยดินสอเขียนแบบนี้นะคะพี่ แบ่งปัน300 บาทหมายเลข7ค่ะ อ่ะหมายเลขที่8นะคะพี่เป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณเนื้อสีดำๆค่ะพี่จ๋าเก่าๆนะคะพี่ หมายเลข8 300 บาทค่ะ หมายเลขที่9นะคะพี่เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข9แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่10เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋า10เป็นปิดตาเนื้อทองผสมค่ะพี่เป็นโลหะนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่10ค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าปิดตาเก่าค่ะ หมายเลข11นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อดัดนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะหมายเลข11นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อดัดปี18ค่ะวัดท่าโบสถ์นะคะพี่2518แบ่งปันอยู่ที่300 บาทนะคะพี่จ๋า12เป็นพระนางพญาค่ะพี่ นางพญาหมายเลข12ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันที่300บาทหมายเลข12ค่ะ13เป็นนางพญาเช่นกันนะคะพี่ หมายเลข13นะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ มีเม็ดมวลสารมาประปรายนะคะพี่ นางพญาหมายเลข13 300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข14นะคะพี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋า สมเด็จเนื้อโลหะนะคะพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หมายเลขที่16เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า เตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลข16ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋ามีตัวหนังสือนะคะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดแบ่งปันที่300บาทค่ะหมายเลข16เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงพ่อพัดนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพัดค่ะ300บาทหมายเลข16ค่ะ17เป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่จ๋า ถ้ำเสือด้านบนมีรอยบิ่นนะคะพี่ พระถ้ำเสือหมายเลข17ค่ะ พระถ้ำเสือหมายเลข17นะคะพี่จ๋า หมายเลข18เป็นถ้ำเสือเช่นกันนะคะพี่องค์นี้เล็กกว่านะคะ วัดขนาดแตกต่างกันหมายเลข17กับ18นะคะพี่จ๋าอยู่ประมาณนี้นะคะพี่ นี่องค์นี้เป็น17องค์นี้เป็น18นะคะพี่จ๋า1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ยังไงแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ19เป็นเต่านะคะพี่จ๋าเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ เต่าปู่หลิวหมายเลข19นะคะพี่จ๋า300บาทค่ะ หมายเลข 20 เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะคะพี่จ๋ารุ่นแรกนะคะพี่ หลวงพ่อเนนบุญชุ่มนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ หมายเลข 20 ค่ะ จังหวัดเชียงรายนะคะพี่ แบ่งปันที่ 300 บาท หมายเลข 20 ค่ะ 21 เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะจากเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ ขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ ขุดสะปู่เผือก 300 บาทนะคะพี่หมายเลข 21 ค่ะ 22 เป็นเหรียญหลวงพ่อโถมนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อโถมค่ะพี่ รุ่นพัดยศนะคะพี่จ๋า 2543 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโถมรุ่นพัดยศค่ะพี่จ๋า มาในซองมาแบบนี้ค่ะพี่แม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันอยู่ 300 บาทหมายเลข 22 ค่ะ 23 เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋า ซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะคะพี่ซุ้มกอไม่ตัดปีกค่ะ 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยหมายเลขที่ 23 ค่ะ 24 เป็นซุ้มกอเช่นกันค่ะพี่จ๋ามีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมาโชว์เก่าๆค่ะพี่ ซุ้มกอหมายเลข 24 นะคะ แบ่งปันที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 2 องค์ส่งทุกรายการค่ะพี่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋าเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยค่ะพี่ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่จ๋า ตอกโค้ดคำว่ารวยปี 2539 ค่ะพี่ 300 บาทหมายเลขที่ 25 ค่ะ 26 เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปี 2542 ค่ะพี่ ต่อโค้ดคำว่ารวยเช่นกันนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อรวยปี 42 นะคะพี่หมายเลข 26 ค่ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่ 26 ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ27 เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปี 31 ต่อโค้ดค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่จ๋า ต่อโค้ดนะคะพี่300 บาทหมายเลข 27 ค่ะ 28 นะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญหลวงพ่อโชติวัดพระแท่นนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อโชติวัดพระแท่นค่ะพี่จ๋าเหรียญสภาพใช้ค่ะพี่300 บาทหมายเลข 28 ค่ะ29 เป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋ากิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ กิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่จ๋าก้นเงินนะคะพี่มาแบบนี้เก่าๆเลยค่ะพี่อ่ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่เป็นกิ่งก้นเงินนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่300 บาทหมายเลขที่ 29 ค่ะ30 เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินสภาพใช้นะคะพี่จ๋า จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน300 บาทค่ะ หมายเลขที่31เป็นรูปหล่อค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่จ๋า รูปหล่อพร้อมเลี่ยมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ300 บาทหมายเลข31ค่ะ32นะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข32 300 บาทค่ะพี่33เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่ แม่บ้านนะคะพี่จ๋า <coughs> พูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ยังไงพี่ๆ FC ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ หมายเลขที่33 300 บาทค่ะ34เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ300 บาทหมายเลข34ค่ะ35เป็นวัดเกตนะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะพี่ แบ่งปันที่300 บาทหมายเลข35ค่ะ36ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ด้านในมีร่องรอยการลงรักค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเนื้อเก่านะคะพี่ด้านในลงรักเก่าๆหมายเลข36ค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่37นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จนะคะพี่ สมเด็จ วัดเกตชโยรุ่นเสาห้านะคะพี่อภิมหาเศรษฐีปี 2539 นะคะพี่จ๋าสมเด็จวัดชโยวรวิหารค่ะ นี่ค่ะพี่มาในกล่องแบบนี้นะคะพี่จ๋า องค์นี้เป็นหมายเลขที่37นะคะพี่1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะมาในกล่องนะคะพี่แบบนี้ค่ะ อ่ะ38ค่ะพี่นี่ค่ะ38นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเช่นกันค่ะพี่วัดชัยโยปี39นะคะพี่ นี่ค่ะมาในกล่องนะคะพี่จ๋า สภาพกล่องเลยนะคะพี่ หมายเลขที่38นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะ อ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 56 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า